พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับ
ที่มาด้วยใจ
ผมวันนี้
นะครับ
มาทำบุญนะครับผมตักบาตรบนหลังช้างนะครับผม
ก็ให้ท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้นำ ของใส่บาตรเดินทางมาจากบ้านให้ท่านบูชามาเพิ่มเติม
มาตักบาตรบนหลังช้างนะครับ ผมที่วัดป่าหนองพยอมนะครับผมวันนี้ โอ้โหช้างเยอะมากนะครับ
ที่กองอำนวยการได้นะครับ
ผมไม่ต่ำกว่า
สิ่งที่พอแล้วครับเอาไปข้างในเลย
30 เชือกนะครับ <laughs> ไม่ต่ำกว่า30เชือกนะครับผม
ที่พอแล้วเอาข้างในเลยครับ
นี่อันนี้ก็พี่ดาวมงคลนะครับ
เทไว้ข้างในเลยเนาะ
ผม ฝั่งนู้นก็
ตรงนี้พอแล้วครับ
พี่เพชรพันล้านนะครับ ผมฝั่งนู้นนะครับ ผม <laughs> เยอะมากเยอะมากนะครับผม
ครับเอาเทลงข้างในเลยนะตรงว่างๆครับตรงนี้พอแล้ว
มาเอาบุญด้วยกันนะครับมาทำบุญด้วยกันนะครับ ผม
ก็ท่านใดนะครับ
ช้างกำลังจะเดินมานะครับผมกำลังจะเดินมา
ข้างในเลยครับข้างในเลย
หนุ่มหล่อสาวสวยเยอะๆเลยนะครับ ผมเยอะแยะมากเลยนะครับ
ยังไม่มีนะครับ
ผม
ของที่จะใส่บาตรนะครับ
ที่วัดป่าหนองพยอมนะครับผม
ก็เรียนเชิญเลยครับ
วันที่30มีนานะครับ ผม
วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีดีอากาศเย็นสบายนะครับไม่ร้อน
มาบุญร่วมกันเด้อนะครับโอ้บรรยากาศคนเยอะมากแล้วก็อากาศดีด้วยอากาศเย็นสบายนะครับผม
นะ ปีนี้ถือว่านะครับเป็นบุญใหญ่ นะครับของวัดป่าโนนพยอมของเรา
อากาศดีด้วยอากาศเย็นสบายนะครับผมทุกๆท่านนะครับผม
ที่สายบุญสายญาติธรรมเดินทาง มาแต่ไกลนะครับมาแต่ต่างจังหวัดมาแต่เช้า
คนเยอะมากับคุณยายครับ ผมมากับคุณยาย
เพื่อจะร่วมพิธีการนะครับของเรา
มากับคุณยายนะครับผม <laughs>
นะครับ ก็ขอ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยที่มาร่วมตักบาตรบนหลังช้างนะครับที่วัดป่าหนองพยอมนะครับผมสวัสดีครับผม
อนุโมทนาในบุญครั้งนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีธูปเทียนดอกไม้หรือดอกไม้ใส่บาตร